รถชน มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ท่านใดใกล้เคียงตรวจสอบแจ้งให้ศูนย์กู้ภัยทราบ
กู้ภัยกระเปอร์สามสี่หกสองแปดคุณมีอุบัติเหตุไปยัง
โอ้ยช่วยด้วยช่วยเพื่อนผมด้วยโอ้ย
เอาอย่างอื่นไม่มีใช่ไหมมีแค่แผลถลอก หนึ่งสองสาม
ฮัลโหลค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
พ่อกับแม่ไปไหนเหรอ
ไม่อยู่หรอกค่ะยังทำงานไม่เสร็จเลยหนูต้องอยู่บ้านคนเดียวอีกแล้วเบื่อจังเลย
เวลาที่ผู้ใหญ่ทำอะไรเขาก็จะมีเหตุผลของเขานะลูกสักวันหนึ่งหนูจะเข้าใจ
อ๋อค่ะคุณยาย
มีความสุขมากๆนะคะฟ้าง
ขอบคุณนะสำหรับของขวัญปีนี้
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะแม่แม่คะตอนไหนแม่จะมาคะตอนไหนแม่จะมางานวันเกิดหนูคะ นี่มันก็ดึกมากแล้วนะคะแม่เพื่อนหนูจะกลับหมดแล้วค่ะ
ลูกเอาอย่างนี้ลูกอ่าร่วมงาน Happy Birthday กับเพื่อนไปก่อนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย คุยกันแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่ต้องช่วยเหลือคนเจ็บก่อนนะลูกนะ
แม่สัญญากับหนูได้ไหมคะว่าเดี๋ยวแม่จะมาเป่าเค้กงานวันเกิดกับหนู
อ่าแม่สัญญาจ้ะแม่สัญญาว่าเสร็จงานนี้แล้วเดี๋ยวแม่จะฉลองวันเกิดให้หนูนะลูกนะ
ค่ะหนูรักแม่นะคะสวัสดีค่ะ
จ้า
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เกมออกใหม่ไหม ชื่อว่าเกมโปเกมอนอ่ะ เราอ่ะจับโปเกมอนอ่ะได้ตัวปิกาจูด้วยนะแล้วเธอล่ะจับได้ตัวอะไรยังไม่ได้เลย เฮ้ยเราเจอโปเกมอนตรงนู้นน่ะ โอ้
เป็นอะไรไหม
ฟัง
พี่โทรแจ้งเร็ว
เฮ้ยพวกเธอเรียกโทรแจ้งหนึ่งหกเก้าดิ
หกเก้า
นะฟังไปเลยนะไปมาแล้ว
พ่อ
อะไร
ลูกเรา
เอ้า
พ่อแม่มาช่วยแล้วไม่เป็นไรนะลูก
เออใจเย็นใจเย็น
นอนนิ่งๆไว้ลูก
ล็อกคอก่อน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรพ่อลูกเราเป็นอะไรมากไหม
ไม่ไม่เป็นไรมากเอาฟางเอาฟางเอาฟางลืมตาหน่อย อ่า
หายใจลึกๆไว้ลูก
ข้าวฟ่างไปโรงพยาบาลนะใจเย็นๆค่ะ
อ่าเดี๋ยวพ่อพาไปโรงโรงพยาบาลนะ อ่าครับ
ดูอะไรอยู่อะลูก
อ๋อ ดูรายการตลกค่ะแม่
อ๋อ ไหนดูสิ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูก รู้ไหมวันนั้นถ้าพ่อกับแม่ไปไม่ทันน่ะ แม่คงเสียลูกไปแล้ว
ทำไมเหรอคะแม่
ก็อาสาสมัครกู้ภัยอ่ะเขามีวิธีการช่วยเหลือผู้ป่วย เขาอ่ะจะต้องส่งผู้ป่วยไปถึงโรงพยาบาลภายในสี่นาที แล้ววันนั้นน่ะหนูอ่ะมีเลือดตกในช่องท้อง ถ้าไปหาหมอไม่ทันนะ หนูไม่ได้มานั่งพูดกับแม่อยู่ตรงนี้หรอก
อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่
อืม แล้วถ้าหนูหายป่วยนะ หายป่วยไวนะคะ แม่จะอนุญาตให้หนูอะไปเล่นกับเพื่อนและเที่ยวกับเพื่อน ถือว่าชดเชยที่แม่ไม่ได้มาร่วมงานวันเกิดนะคะ
ขอบคุณมากค่ะแม่
อืม แม่รักหนูนะคะ
ค่ะ หนูก็รักแม่ค่ะ
Ada Pokemon listrik Pikachu, ada Pokemon air Squirtle, ada Pokemon api Charmander, ada Pokemon rumput Bulbasaur. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Mencarimu ingin menangkapmu.
โอ้โห โปเกมอนเยอะเลยอะ โอ้ นี่เราคิดไอเดียออกแล้วนะว่าเราจะไปทำอะไรกัน แทนที่เราจะมานั่งเล่นโทรศัพท์เนี่ย แล้วว่าหยุดเวลาสักสี่นาทีไปทำอะไรสิ่งที่ดีๆคุยกันก่อนไหม กันดีกว่าไหม โอเค
โอเค
โอเค งั้นไปกัน
Ada Pokemon listrik Pikachu, ada Pokemon air Squirtle, ada Pokemon listrik Pikachu, ada Pokemon air Squirtle, ada Pokemon api Charmander, ada Pokemon rumput Bulbasaur. Pokemon, Pokemon, di mana
ว้าวป่าจังเลย